ปฏิจจสมุปบาทแห่งอาหารของอวิชชา ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ที่สุดในเบื้องต้นของอวิชชาย่อมไม่ปรากฏ ก่อนแต่นี้อวิชชามิได้มี แต่ว่าอวิชชาเพิ่งมีต่อภายหลัง ดูก่อนภิกขุทั้งหลายคำกล่าวอย่างนี้แหละเป็นคำที่ใครๆควรกล่าวและควรกล่าวด้วยว่า อวิชชาย่อมปรากฏเพราะมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าถึงแม้อวิชชานั้นก็เป็นธรรมชาติมีอาหารหาใช่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีอาหารไม่ ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของอวิชชา คำตอบพึงมีว่า นิวรณ์ทั้งหลาย5ประการเป็นอาหารของอวิชชาดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าถึงแม้นิวรณ์ทั้งหลาย5ประการก็เป็นธรรมชาติมีอาหาร หาใช่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีอาหารไม่ ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของนิวรณ์ทั้งหลาย5ประการ คำตอบพึงมีว่าทุจริตทั้งหลาย3ประการดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่า ถึงแม้ทุจริตทั้งหลาย3ประการก็เป็นธรรมชาติมีอาหาร หาใช่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีอาหารไม่ ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของทุจริตทั้งหลาย3ประการ คำตอบพึงมีว่าการไม่สำรวมอินทรีย์ดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าถึงแม้การไม่สำรวมอินทรีย์ก็เป็นธรรมชาติมีอาหาร หาใช่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีอาหารไม่ ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของการไม่สำรวมอินทรีย์ คำตอบพึงมีว่าความเป็นผู้ไม่มีสติสัมปชัญญะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าถึงแม้ความเป็นผู้ไม่มีสติสัมปชัญญะก็เป็นธรรมชาติมีอาหาร หาใช่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีอาหารไม่ ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของความเป็นผู้ไม่มีสติสัมปชัญญะ คำตอบพึงมีว่าอโยนิโสมนสิการดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าถึงแม้อโยนิโสมนสิการก็เป็นธรรมชาติมีอาหาร หาใช่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีอาหารไม่ ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของอโยนิโสมนสิการ คำตอบพึงมีว่าความไม่มีศรัทธาดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าถึงแม้ความไม่มีศรัทธาก็เป็นธรรมชาติมีอาหาร หาใช่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีอาหารไม่ ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของความไม่มีศรัทธา คำตอบพึงมีว่าการไม่ได้ฟังพระสัทธรรมดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าถึงแม้การไม่ได้ฟังพระสัทธรรมก็เป็นธรรมชาติมีอาหาร หาใช่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีอาหารไม่ ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของการไม่ได้ฟังพระสัทธรรม คำตอบพึงมีว่าการไม่คบสัปบุรุษดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายด้วยอาการอย่างนี้แลที่เมื่อการไม่คบสัปบุรุษเป็นไปบริบูรณ์แล้วย่อมทำการไม่ได้ฟังพระสัทธรรมให้บริบูรณ์ การไม่ได้ฟังพระสัทธรรมบริบูรณ์แล้วย่อมทำความไม่มีศรัทธาให้บริบูรณ์ ความไม่มีศรัทธาบริบูรณ์แล้วย่อมทำอโยนิโสมนสิการให้บริบูรณ์ อโยนิโสมนสิการบริบูรณ์แล้วย่อมทำความเป็นผู้ไม่มีสติสัมปชัญญะให้บริบูรณ์ ความเป็นผู้ไม่มีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์แล้วย่อมทำการไม่สำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์ การไม่สำรวมอินทรีย์บริบูรณ์แล้วย่อมทำทุจริตทั้งหลาย3ประการให้บริบูรณ์ ทุจริตทั้งหลาย3ประการบริบูรณ์แล้วย่อมทำนิวรณ์ทั้งหลาย5ประการให้บริบูรณ์ นิวรณ์ทั้งหลาย5ประการบริบูรณ์แล้วย่อมทำอวิชชาให้บริบูรณ์ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายอาหารแห่งอวิชชานี้ย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้และบริบูรณ์แล้วด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนเมื่อฝนหนักๆตกลงบนภูเขา น้ำฝนนั้นไหลไปตามที่ลุ่ม ย่อมทำซอกเขาซอกผาและลำห้วยทั้งหลายให้เต็ม ครั้นซอกเขาซอกผาและลำห้วยทั้งหลายเต็มแล้ว ย่อมทำบึงน้อยทั้งหลายให้เต็ม บึงน้อยทั้งหลายเต็มแล้วย่อมทำบึงใหญ่ทั้งหลายให้เต็ม บึงใหญ่ทั้งหลายเต็มแล้วย่อมทำแม่น้ำน้อยทั้งหลายให้เต็ม แม่น้ำน้อยทั้งหลายเต็มแล้วย่อมทำแม่น้ำใหญ่ทั้งหลายให้เต็ม แม่น้ำใหญ่ทั้งหลายเต็มแล้วย่อมทำมหาสมุทรสาครให้เต็ม ดูก่อนภิกขุทั้งหลายอาหารแห่งมหาสมุทรสาครนั้นย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้และเต็มแล้วด้วยอาการอย่างนี้นี้ฉันใด ดูก่อนภิกขุทั้งหลายข้อนี้ก็ฉันนั้นกล่าวคือการไม่คบสัปบุรุษเป็นไปบริบูรณ์แล้วย่อมทำการไม่ได้ฟังพระสัทธรรมให้บริบูรณ์ การไม่ได้ฟังพระสัทธรรมบริบูรณ์แล้วย่อมทำความไม่มีศรัทธาให้บริบูรณ์ ความไม่มีศรัทธาบริบูรณ์แล้วย่อมทำอโยนิโสมนสิการให้บริบูรณ์ อโยนิโสมนสิการบริบูรณ์แล้วย่อมทำความเป็นผู้ไม่มีสติสัมปชัญญะให้บริบูรณ์ ความเป็นผู้ไม่มีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์แล้วย่อมทำการไม่สำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์ การไม่สำรวมอินทรีย์บริบูรณ์แล้วย่อมทำทุจริตทั้งหลาย3ประการให้บริบูรณ์ ทุจริตทั้งหลาย3ประการบริบูรณ์แล้วย่อมทำนิวรณ์ทั้งหลาย5ประการให้บริบูรณ์ นิวรณ์ทั้งหลาย5ประการบริบูรณ์แล้วย่อมทำอวิชชาให้บริบูรณ์ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายอาหารแห่งอวิชชานี้ย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้และบริบูรณ์แล้วด้วยอาการอย่างนี้